เห็นครับให้เขียนจำนวนที่กำหนดมาให้นะครับในรูปของจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดจำนวนเต็มที่น้อยที่สุด คูณกับสิบยกกำลัง นะให้เขียนเป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดคูณกับสิบยกกำลังกำลัง จำนวนเต็มที่น้อยที่สุด ก็ไปถึงเลขสองครับ อันนี้ก็ไปถึงเลขเก้าครับ นะ ก็คือไล่ไปจนถึง ศูนย์ ที่จะต่อเนื่องกันนั่นแหละครับ พอมาถึงเลขหนึ่งปั๊บหลังจากนั้นจะเป็นศูนย์ที่ต่อเนื่องกัน นะครับ อันนี้ พอไล่ไปถึงเลขเจ็ดหลังจากเลขเจ็ดไปจะเป็นศูนย์ที่ต่อเนื่องกัน นะครับ ดังนั้น ตรงนี้เจ็ดร้อยสามสิบสองแล้วเดี๋ยวคูณสิบยกกำลังอะไรเดี๋ยวมาดูกันต่อตรงนี้สองร้อยสี่สิบเก้า คูณสิบยกกำลังอะไรเดี๋ยวว่ากัน หกพันสี่สิบเอ็ด คูณสิบยกกำลัง สี่พันสามร้อยเจ็ด คูณสิบยกกำลัง จะดู ตรงนี้ศูนย์ตามหลังมาห้าตัวก็สิบกำลังห้า ตรงนี้ศูนย์ตามหลังหกตัวก็สิบกำลังหก ตรงนี้ครับ ศูนย์ตามหลังมาแปดตัวก็สิบกำลังแปด ตรงนี้ครับ ศูนย์ตามหลังมาสิบเอ็ดตัว นะ นี่สามนี่อีกสามเป็นหกนี่อีกสามเป็นเก้าตรงนี้อีกสองเป็นสิบเอ็ด คูณสิบยกกำลังสิบเอ็ดนะครับเนี่ยวิธีทำก็ง่ายๆแค่นี้นะเขียนในรูปของจำนวนเต็มน้อยสุด คูณสิบยกกำลัง ในข้อที่สองครับ จำนวนที่กำหนดมาให้พวกนี้อยากรู้ว่าเป็นจำนวนกี่หลัก ลูกลองนึกครับเมื่อลูกไปเขียนนะมันก็จะนำหน้ามาด้วย สองพันสี่สิบแปด แล้วตามหลังด้วยศูนย์ จำนวนของศูนย์นั้น นะดูที่กำลังของสิบได้เลย ตอนนี้ยกกำลังสิบเอ็ดงั้นจะมีศูนย์ตามหลังมาสิบเอ็ดตัว มีศูนย์อยู่สิบเอ็ดตัวนะ ศูนย์ตามหลังสิบเอ็ดหลัก นะ เพราะฉะนั้นถ้าคิดทั้งหมดเลยข้างหน้านี่อีกสี่หลัก สองพันสี่สิบแปด นี่สี่หลัก นั้นเมื่อรวมทั้งหมดก็จะกลายเป็น เป็นจำนวนสิบห้าหลัก สี่บวกสิบเอ็ดก็สิบห้า ต่อสิบห้าหลัก หกร้อยยี่สิบห้าคูณสิบกำลังสิบเจ็ด ลูกเขียนหกร้อยยี่สิบห้าก่อนเลย แล้วตามหลังด้วยศูนย์มานะครับหกร้อยยี่สิบห้านี่สามหลักแล้ว มันคูณสิบกำลังสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นมันจะมีศูนย์ตามหลังมาอีกสิบเจ็ดหลัก เพราะฉะนั้น จำนวนนี้ก็จะเป็นจำนวนที่มีทั้งหมด สามบวกสิบเจ็ดก็ยี่สิบหลัก โอเค เจ็ดสิบหกคูณสิบกำลังสามสิบแปด นะลูกก็เขียนเจ็ดสิบหกก่อนเลย ลูกเขียนเจ็ดสิบหกก่อนเลยคูณสิบยกกำลังสามสิบแปดเพราะฉะนั้นมันจะมีศูนย์ตามหลังมาสามสิบแปดตัว มีศูนย์ตามหลังมาสามสิบแปดหลัก เพราะฉะนั้นถ้านับรวมทั้งหมด สองหลักรวมกับสามสิบแปดหลัก ก็กลายเป็นสี่สิบหลัก โอเค หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดคูณสิบยกกำลังสี่สิบสอง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยเขียนตัวนี้ก่อน คูณสิบยกกำลัง สี่สิบสองมันก็จะมีศูนย์ตามหลังมา ทั้งหมด สี่สิบสองหลัก ตรงเฉพาะศูนย์นะ ตรงนี้สี่สิบสองหลัก แล้วตรงนี้ อีกห้าหลัก เพราะฉะนั้นเมื่อนับจำนวนหลักทั้งหมด ห้าบวกสี่สิบสองก็สี่สิบเจ็ด ก็เป็นสี่สิบเจ็ดหลัก